อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะอ่ะวันนี้ก็จะมา อ่าถอนเงินในส่วนของเว็บ All Hub กับในส่วนของอ่า faucet Crypto นะฮะ อ่ะก็เป็นเว็บที่ยิ่งเคลมจะยิ่งได้เยอะขึ้นนะครับ <coughs> แล้วก็มียอดลิงก์มีโฆษณาเหมือนกันนะฮะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เข้ามาที่ Binance นะฮะไปที่อยู่ของเหรียญ TRX มานะฮะ ก็เป็นเหรียญที่ดีเหรียญหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ก็เก็บฟรีไปเรื่อยๆเนาะก็ เก็บช่วงราคาลงก็จะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าไปคิดมากนะ ก็ถ้าเราเป็นสายฟรีนะครับ เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะ ยิ่งลงก็ยิ่งดีกับเรานะฮะ อ่ะถ้าขึ้นก็ดีเหมือนกันนะฮะ ถ้าขึ้นเราก็ได้กำไรจากเหรียญขึ้นเนาะ พอเราไม่ได้ลงทุนอะไรสักอย่างเลยนะครับ เราก็แค่มาเคลมฟรีนะฮะ อ่า ถอนไปนะฮะ แล้วก็จ่ายจริงแน่นอนนะครับ เว็บพวกนี้ผมก็ ถอนมาหลายครั้งมากนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่จ่ายนะ ถ้าไม่จ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมมาลงคลิปบอกเองเลยนะฮะ อันนี้ผมถอนเป็น บี ที ซี แล้วกันนะฮะ เออเป็นทอนเดี๋ยวเอาเอาเป็นทอนดีกว่านะ TRX อ่ะไหนๆก็ถอนได้มาเหมือนกันเลยนะฮะ ค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ โอเคนะครับ ไม่เจ็บมากนะ พอรับได้นะครับ อ่า ใส่ไปนะฮะ อ่ะ new withdraw นะฮะ อ่ะก็สำหรับการถอนต้องยืนยันที่อยู่ของมันด้วยนะฮะ เดี๋ยวมันจะส่งไปที่อีเมลนะครับ นี่นะฮะ อาจจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ confirm นะฮะ confirm withdraw นะครับ อ่ะ กดไปนะฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผม confirm เรียบร้อยเนาะ ก็รอเงินหายนะครับ มันก็จะหักยอดไอในส่วนของเหรียญ เอ แอล ที ของเรานะฮะ อ่า นี่นะฮะ กำลัง pending เนาะ ยังไม่มีในส่วนของ อ่า ไอ้เจ้า ไอ้ transaction ขึ้นมานะฮะ อ่ะ ในส่วนของ faucet Crypto เข้าแล้วนะฮะ ไม่นานนะครับ อ่า เข้าไปเช็คกันนะฮะ นี่นะฮะ เข้ามาแล้วนะครับ ห้าบาทนะฮะ อ่า สะสมไปเรื่อยๆนะครับ คิดซะว่า อ่า ออมเงินนะฮะ <coughs> แล้วก็เราสามารถออมเป็นเจ้าเหรียญ BNB ได้นะฮะ อ่า วิธีการทำทำยังไงนะครับ เราสามารถแลกเหรียญต่างๆเป็นเหรียญ BNB ก็ได้เหมือนกันนะฮะ จะมีในส่วนของการ stake นะฮะ เอ เหมือน stake ของ BNB มันจะหมดนะครับ อ่า นี่นะฮะ หมดนะ ก็ต้องรอมันเติมเข้ามาใหม่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับ แล้วก็เหมือน DeFi ยังไม่มีนะฮะ ยังไม่มีให้ไอ้นี่ อ่ะ เราก็สามารถเอาไปใส่ในส่วนของตัวนี้ได้นะฮะ อ่ะ นี่นะฮะ ก็จะได้ปันผลเหมือนกันนะครับ อ่าขั้นต่ำหนึ่งหมื่นเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะฮะ เราก็จะได้ในส่วนของเหรียญที่อยู่ในรัฐแพดด้วยนะฮะ รัฐพูนะฮะอ่าไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะฮะ ก็จะได้เป็นปันผลของเหรียญ เอ ที เอ กับเหรียญอ่า อันนี้ด้วยนะฮะเหรียญที่มาใหม่สองตัวเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะฮะ ในส่วนของการแลกเหรียญต่างๆให้เป็น bnb ทำยังไงนะครับ ก็เข้าไปที่หน้านี้นะฮะ กดตัวนี้นะแปลงสินทรัพย์ย่อยเป็น bnb นะครับก็แปลงทุกเหรียญที่เป็นเศษได้นะฮะ แล้วมันก็จะบอกว่าสมมุติผมแปลง ในส่วนของอ่าเหรียญ eos นี่นะก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม นะฮะ แปลงเหรียญของ TRX อ่ะก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่า ก็ผมก็ยังไม่แปลงเนาะผมก็เก็บเอาไว้ก่อนนะฮะ ก็ค่อยๆสะสมนะครับผมก็ ตอนนี้จะถือหลักๆเป็นเหรียญ bnb นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเหรียญ TRX ก็น่าจะสะสมด้วยนะครับก็ กำลังสนใจนะฮะ <coughs> ก็เก็บสามเหรียญนะตอนนี้เก็บ bnb TRX อ่ะแล้วก็ eos นะฮะ อ่ะแล้วก็ยอดเข้ามาแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีเจ็ดบาทแล้วนะฮะเก็บฟรีเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสวัสดีครับ